คืนหนึ่งเขาคิดว่าความลับจะไม่มีใครรู้แต่แผ่นกระดาษเดียวเปลี่ยนทุกอย่างสมบัติที่เขาให้เมียน้อยกลับกลายเป็นของเมียหลวงเพียงคนเดียวคุณพร้อมรู้ความจริงหรือยังค่ำคืนในบ้านหลังเก่าที่ยังคงมีกลิ่นไม้เก่าแทรกอยู่ทุกมุม ไฟสลัวจากโคมตั้งโต๊ะโยนเงายาวข้ามผนัง เสียงนาฬิกาเดินเข้าจังหวะช้าเหมือนหัวใจที่กำลังรอ เขานั่งบนโซฟาหนังแตกมือกุมซองผ้าลายเก่าอย่างแน่น ซองผ้านั้นบรรจุของมีค่าและความลับที่เขาอยากซ่อนไว้ เมื่อคืนเขาให้สมบัติเหล่านั้นกับเมียน้อยในห้องเช่าริมซอย คิดว่าความลับจะกลายเป็นเส้นทางที่ไม่มีใครรู้ ความรู้สึกโล่งผสมกับความตื่นเต้นไหลในอก แต่คืนนี้มีเสียงบางอย่างแตกต่างจากความเคยชิน เสียงการเดินช้าๆที่มาจากชั้นบนทำให้เส้นผมบนแขนลุก เขาหรี่ตามองไปยังบันไดไม้ที่เสียงสะท้อนกลับมา หัวใจเริ่มเต้นเร็วขึ้นเหมือนจะกระแทกอก กลิ่นน้ำหอมบางอย่างล่องลอยจากความทรงจำเมื่อหลายเดือนก่อน ภาพอดีตของใบหน้าเมียน้อยผุดขึ้นในหัวอย่างไม่ตั้งใจ เขาลุกขึ้นเดินไปที่ประตูห้องเก็บของด้วยฝีเท้าที่ระมัดระวัง มือเปิดลูกบิดเย็นเหมือนโลหะเก่าๆ ภายในห้องมีตู้ไม้สูงที่เขาไม่ค่อยเปิด วันนี้เขาต้องการตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนจะสงบใจ แสงจากไฟชั้นล่างกัดเงาตู้จนเห็นฝุ่นจางๆ เขาเลื่อนประตูตู้ออกด้วยแรงนิ้วที่สั่นเล็กน้อย ในตู้มีกล่องหนังสือสะสมและซองเอกสารเรียงกันเป็นระเบียบ เขาควานหาใบเสร็จหรือเอกสารการโอนที่เขาอาจลืม มือสัมผัสกระดาษเย็นที่มีกลิ่นหมึกและความทรงจำหนึ่งแผ่นดึงสายตาเขาให้หยุดนิ่ง บนแผ่นนั้นมีลายมือที่คุ้นเคย ลายมือนั้นคือของใครบางคนที่เคยปลอบเขาในวันที่ทุกอย่างพัง ความทรงจำกระชากเขากลับไปยังค่ำวันที่เมียหลวงนั่งเย็บผ้า สายตาของเธอสงบแต่แฝงไปด้วยความเหี้ยมโหดของความอดทน เขาล็อกใจตัวเองแล้วคิดว่าเอกสารคงไม่มีอะไร แต่เมื่อนำแผ่นกระดาษมาอ่านรายละเอียดทำให้ปากเขาแห้ง ชื่อเจ้าของสมบัติระบุเป็นชื่อเมียหลวงเพียงคนเดียว คำว่าโอนยกให้ใต้ลายเซ็นกลับมีตราประทับเป็นหลักฐาน อากาศในห้องเหมือนถูกดูดออกไปเพราะความเงียบ เลือดไหลกลับสู่ใบหน้าเขาอย่างช้าๆจนรู้สึกหน้ามืด มือที่กำกระดาษสั่นจนกระดาษเป็นริ้ว เขาพยายามหาคำอธิบายในสมองที่ยังนิ่งอยู่ แต่ทุกเหตุผลที่เตรียมไว้ลื่นไหลหายไปเหมือนไอน้ำ ภาพคืนวันที่เขาเซ็นเอกสารกลับผุดขึ้นอย่างไร้ความเมตตา เขาจำได้ว่าลายเซ็นนั้นเขียนในความมืดของความลับ เขาจำได้ว่ามีคำพูดว่าง่ายๆว่าเป็นของส่วนตัวที่เขาจะจัดการเอง เวลาหยุดนิ่งเหมือนตัวเองอยู่ในฉากหนังเงียบ ในอกเขาเกิดความหน่วงจนหายใจไม่ออก เสียงหายใจของเขากลายเป็นเสียงเดียวในความว่าง จากห้องข้างบนดังเสียงรองเท้าแตะหยุดกึก ประตูห้องน้ำปิดเบาๆแล้วเปิดออกช้าๆ แสงสาดเข้ามาเป็นเส้นทแยงบนพื้นปูน เงาร่างหนึ่งก้าวลงมาช้าๆหายใจหนักและเย็น เจ้าของเงาคนนั้นคือเมียหลวงที่เขาเคยคิดว่าเธอไม่รู้ สายตาของเธอส่องมาที่เขาดุจคมมีดเย็นเฉียบ ไม่มีคำอ้อนวอนไม่มีเสียงสั่นสองมือพับอยู่บนอก มุมปากของเธอไม่ยิ้มแต่ไม่ใช่ความโกรธที่เขาคาด มันเป็นความเสียใจลึกจนเกือบกลายเป็นพลังเงียบ เธอยื่นมือมารับกระดาษจากเขาโดยไม่เอ่ยคำ ปลายนิ้วสัมผัสกันสั้นๆแล้วความรู้สึกก็แตกกระจาย เขาอยากพูดอยากแก้ตัวแต่ลิ้นกลายเป็นก้อนหนัก เมียหลวงอ่านชื่อบนกระดาษช้าๆอย่างดูดกลืนความหมาย คำว่าสมบัติค่อยๆเปลี่ยนความหมายในห้องนั้น จากความมั่งคั่งกลายเป็นป้ายความผิดพลาด สายตาของเธอหันมองไปยังมุมห้องที่เขาเก็บของให้เมียน้อย เขาเห็นภาพคืนวันที่เขาเดินออกจากห้องแคบๆนั้น เห็นรอยมือที่ยังคงติดกับกลองไม้เก่า เสียงนาฬิกาดังอีกครั้งแต่ทุกครั้งเสียงนั้นทวีความโหดร้ายขึ้น เขารู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวแคบลงจนยากจะหายใจ เหงื่อโซมซึมที่ขมับรถโลหะในปากจึงชัดเจน เมียหลวงพับกระดาษอย่างเรียบร้อยแล้วค่อยๆพูดเสียงต่ำ คำพูดของเธอไม่กล่าวโทษแต่เหมือนการตัดสินที่แน่วแน่ เรื่องราวที่เขาตั้งใจเก็บถูกคลี่ออกทีละชั้น ใบหน้าของเขาร้อนเผาด้วยความละอาย เขาพยายามยื่นมือออกมาขออธิบายแต่เธอส่ายหน้า ในจังหวะนั้นโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้นด้วยเสียงที่คุ้นเคย เขาไม่กล้าดีใจที่จะรับมันเสียงจากปลายสายเรียกชื่อเขาเบาๆคุณได้อ่านเอกสารหรือยังเสียงนั้นพูดอย่างเยือกเย็น คำถามทำให้เขาหยุดหายใจอีกครั้งและรู้สึกว่าพื้นโลกเอนไป เมียหลวงวางกระดาษลงบนโต๊ะอย่างช้าๆแล้วก้าวเข้าใกล้ ความเงียบในห้องกลับกลายเป็นการจับผิดที่หนักหน่วง เขาเห็นแววตาเธอเปลี่ยนไปจากอดีตเป็นปัจจุบันทันที ในดวงตานั้นมีคำถามหลายข้อที่เขาไม่สามารถตอบได้ มือของเขายังคงสั่นไม่หยุดจนกระดาษพับเป็นรูป เธอเอื้อมมือไปเปิดไฟหน้าตู้เรียงเครื่องประดับทีละชิ้น แสงไฟสะท้อนบนทองและเพชรเห็นประกายที่เคยทำให้เขาติดใจ แต่ตอนนี้ประกายเหล่านั้นกลายเป็นหลักฐานที่แฉความจริง เมียหลวงยกสร้อยเส้นหนึ่งขึ้นมาดูด้วยความนิ่งสงบ เขาจำได้ทันทีว่าสร้อยเส้นนี้เคยเป็นของครอบครัวเธอ ใจเขาพลันหยุดเหมือนไฟดับกลางดวงใจ ทุกอย่างพาเขากลับไปสู่คำถามเดียวที่ไม่เคยคาดคิด แล้วใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของสมบัติจริงๆ เสียงลมหายใจรวดเร็วของเขาทำให้ห้องดูพลุกพล่าน ประตูหน้าบ้านเปิดปิดอย่างช้าๆเหมือนมีคนรออ่านความจริง มือที่เขาอยากใช้ปกป้องตัวเองกลับกลายเป็นเหล็กเย็น เมียหลวงวางสร้อยคืนลงในกล่องและมองเขาตรงๆ สายตาเธอไม่มีความปราณีแต่ก็ไม่มีรอยยิ้มยินดี คำพูดของเธอทำให้เวลาเบาลงอย่างไม่คาดคิด สิ่งที่คุณให้ใครอาจไม่ได้เป็นของคุณจริงเธอกล่าว คำพูดนั้นเหมือนค้อนทุบลงบนกระดูกใจเขา เขาพยายามรวบรวมคำพูดที่ได้เตรียมไว้แต่ไม่เหลืออะไร เสียงนาฬิกายังคงเดินไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดพัก เขารู้สึกถึงสิ่งหนึ่งชัดเจนกว่าเดิมนั่นคือความพังทลายที่กำลังมาเยือน ในขณะที่เมียหลวงค่อยๆยืนขึ้นโลกของเขาเหมือนแตกเป็นเสี่ยง มือของเขาทำอะไรไม่ถูกนอกจากมองไปยังประตูที่เธอเดินผ่านมา แต่ก่อนที่อากาศจะนิ่งลงอีกครั้งเสียงที่ไม่คาดคิดก็ดังขึ้นจากด้านนอก เสียงนั้นเป็นเสียงร้องของเด็กเล็กดังไกลจากถนน เสียงย้ำเหมือนใครบางคนกำลังกอดลูกไว้แน่น เขาทั้งตกใจและโล่งใจปนกันอย่างสับสน แสงไฟจากหน้าบ้านสว่างจ้าขึ้นเมื่อประตูเปิดกว้าง เงาร่างสองคนปรากฏอยู่ในเฟรมประตู คนหนึ่งคือหญิงสาวหน้าตาจางๆสวมเสื้อกันหนาวบางๆ อีกคนเป็นเด็กชายตัวเล็กที่ยืนแนบอกหญิงคนนั้น เด็กชายกุมตุ๊กตาขนเฟอร์ไว้แน่นจนตุ๊กตานั้นแทบแบน เมียหลวงก้าวออกไปข้างนอกอย่างช้าๆโดยไม่ละสายตา ลมพัดเอากลิ่นควันที่ใกล้จะดับมาจากฟูกนอนข้างถนน คนในหัวของเขาว่างเปล่าแต่หูยังได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังชัด หญิงสาวในประตูยกมือขึ้นไหว้เล็กน้อยพร้อมคำขอโทษเบาๆ เด็กชายมองมาที่เขาด้วยดวงตาที่ไม่เข้าใจโลกของผู้ใหญ่ เมียหลวงเชิญทั้งสองให้เข้ามาในบ้านด้วยการทำมือเรียบง่าย เขายืนอยู่กับที่รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชมในชีวิตของตัวเอง การเคลื่อนไหวทุกอย่างในห้องถูกบันทึกเป็นภาพที่คมชัด เธออุ้มเด็กไว้แล้วพามานั่งที่มุมห้องใกล้โคมไฟ ความอบอุ่นจากไฟทำให้เงาของทุกคนทาบทับกันบนผนัง หญิงสาวเริ่มเล่าเสียงสั่นเกี่ยวกับคืนที่เธอถูกขับออก คำพูดของเธอเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเศษเสี้ยวความกลัว เด็กชายจับมือเมียหลวงแน่นจนเห็นนิ้วเล็กย่น เขาฟังแล้วรู้สึกว่าทุกคำเป็นเหมือนมีดคมที่กรีดใจ เมียหลวงถามด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่าเด็กเป็นใคร หญิงสาวพยักหน้าแล้วพูดชื่อเด็กด้วยความภาคภูมิใจปนเหนื่อย ชื่อเด็กชายดังขึ้นในห้องเช่นคำถามที่ต้องการคำตอบ เขาจำชื่อคำนั้นได้ทันทีเหมือนมันกระทบเข้ากับความทรงจำ ความทรงจำเกี่ยวโยงกันอย่างรุนแรงจนเขาแทบหายใจไม่ออก เมียหลวงหันมองหน้าเขาอย่างตั้งคำถามแบบไม่ต้องใช้คำพูด ทุกสายตาหันมาหาเขาในพริบตาเดียวกัน นิ้วของเขายังพิงโต๊ะเหมือนยึดตัวเองเอาไว้ไม่ให้ล้ม หญิงสาวเล่าต่อถึงธุระที่ทำให้เธอต้องออกจากเมือง คำพูดนั้นเรียงตัวเป็นเหตุผลที่เขาไม่เคยคาดคิด เสียงทุ้มของเขาออกมาด้วยความพยายามควบคุมตัวเอง เขาพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงแหบแห้งว่าทุกอย่างเป็นความผิดพลาด แต่คำอธิบายนั้นฟังแล้วอ่อนแรงเมื่อเทียบกับภาพที่กำลังปรากฏ เมียหลวงยังคงนิ่งฟังรายละเอียดทุกคำด้วยความตั้งใจ เธอวางมือบนโต๊ะจนเห็นเส้นเลือดพร่าเล็กน้อย แสงไฟทำให้รอยย่นบนหน้าผากของเธอชัดเจนขึ้น เด็กชายหันมามองหน้าพ่อด้วยความสงสัยในใจ แววตาเขายังไม่รู้คำว่าเลวร้ายหรือผิดหวังอย่างเต็มที่ แค่รู้สึกว่าบ้านกำลังเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่อาจอธิบาย เขาเห็นมือเมียหลวงสั่นเล็กน้อยตอนที่เธอพูดชื่อเด็กอีกครั้ง คำชื่อที่ถูกกล่าวเหมือนเป็นสะพานที่เชื่อมอดีตและปัจจุบัน ปากของเขาแห้งจนแทบไม่สามารถส่งเสียงได้ ความรู้สึกผิดเริ่มต้นเหมือนก้อนหินใหญ่ที่ทับทรวงอก หญิงสาวจ้องมองเขาโดยไม่ละสายตาราวกับถามหาอะไรบางอย่าง เมียหลวงลุกขึ้นช้าๆแล้วเดินไปยังมุมหนึ่งของห้อง เธอหยิบกล่องรูปเก่าที่เก็บอยู่ข้างลิ้นชักออกมาอย่างระมัดระวัง ฝุ่นบนกล่องสะท้อนแสงเป็นเส้นบางๆเมื่อเธอเปิดฝา ในกล่องมีภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งวางอยู่อย่างสงบนิ่ง เมียหลวงยกภาพถ่ายขึ้นมาช้าๆจนทุกคนในห้องเห็นได้ชัด ภาพเป็นภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกอดเด็กชายไว้แนบอก เด็กชายในภาพมีรอยแผลเล็กๆที่กรามเหมือนรอยที่เขาเคยเห็นมาก่อน หญิงสาวข้างหน้าเริ่มสะอึกสายตาเธอเต็มไปด้วยความตกใจ เขาพยายามไม่ให้ภาพนั้นกระแทกเข้าไปในความทรงจำลึกสุดแต่ไม่สำเร็จ ใบหน้าของเด็กผู้หญิงในภาพนั้นคุ้นเคยอย่างไม่น่าเชื่อ เมียหลวงปลายตามองเขาอย่างช้าๆแล้วพูดคำหนึ่งออกมา คำพูดนั้นฟังง่ายแต่เสียงมันหนักแน่นจนทุกคนต้องเงียบ คำพูดคือชื่อที่เขาไม่อยากได้ยินในวันนี้ แค่ชื่อนั้นทำให้ความเป็นจริงพังทลายหลายชั้นพร้อมกัน หญิงสาวที่มาขอพึ่งพิงเริ่มร้องไห้เบาๆอย่างควบคุมไม่ได้ เด็กชายกอดตุ๊กตาแล้วซบหน้าลงกับอกหญิงสาวทันที เขายืนนิ่งมองภาพตรงหน้าเหมือนคนที่เห็นการซ้อมฉากชีวิตตัวเอง เมียหลวงวางภาพลงบนโต๊ะอย่างช้าๆแล้วมองมาที่เขา สายตาของเธอเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่ได้ขอให้คำตอบง่ายๆ เขาพูดอย่างสุดความสามารถถึงเหตุผลทั้งหมดที่เกิดขึ้น คำพูดเหล่านั้นไหลออกมาช้าแต่กลับยิ่งทำให้ตัวเองสั่น เธอไม่ขัดแต่คำพูดของเขากลับเป็นการเปิดเผยความอ่อนแอทั้งหมด หญิงสาวอีกคนที่มาพึ่งพิงมองมาที่เขาโดยไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เด็กชายยกหน้าขึ้นมองเขาด้วยดวงตาที่ยังซื่อและไม่ตัดสิน เมียหลวงวางมือบนหัวเด็กแล้วถูอย่างช้าๆเหมือนปลอบโยนตัวเองไปด้วย เขาเห็นน้ำตาไหลรินจากดวงตาของเธอแต่เธอกลั้นเสียงไม่ให้ขาดคำ คำพูดเงียบของเธอมีน้ำหนักกว่าคำกล่าวโทษใดๆ เธอสบตาเขาอย่างหนักแน่นและถามว่าทำไมเขาจึงไม่บอกความจริงตั้งแต่แรก คำถามนั้นง่ายแต่เหมือนโจมตีทุกสิ่งที่เขาเป็นมา เขาไม่มีคำตอบที่ดีพอนอกจากคำขอโทษที่ฟังดูอ่อนแอ เสียงนาฬิกาดังขึ้นอีกครั้งแต่ละวินาทีเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ละลายเร็วขึ้น คนในบ้านเข้าใกล้ความจริงอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เมียหลวงค่อยๆเปิดลิ้นชักอีกใบแล้วหยิบเอกสารฉบับเก่าออกมา เอกสารนั้นเก่าจนขอบกระดาษเหลืองแต่รายละเอียดยังชัดเจน เธอแสดงเอกสารต่อหน้าทุกคนโดยไม่พูดอะไรเพิ่มเติม ข้อความในเอกสารเป็นคำสัญญาที่เขาเคยเขียนไว้พร้อมลายเซ็น ลายเซ็นนั้นเป็นของเขาอย่างไม่ต้องสงสัย การมองเห็นลายเซ็นทำให้เขารู้สึกถึงฤทธิ์ของความจริงที่ตามมาในวินาทีนั้น เขาเห็นภาพวันที่เขารับปากด้วยความมืดมิดภายในใจ ภาพนั้นหวนกลับมาเป็นชุดเหตุการณ์ที่ไม่อาจยกเลิกได้ เมียหลวงวางเอกสารลงแล้วหันไปมองหญิงสาวผู้มาจากถนน เธอถามว่าเด็กชายนี้เชื่อมโยงกับเขาอย่างไร หญิงสาวตอบด้วยเสียงอ่อนว่าเด็กเป็นหลานของผู้หญิงที่เขาเคยรัก คำตอบนั้นเหมือนการเทน้ำแข็งลงบนไฟที่กำลังลุกโชน เขารู้สึกปวดร้าวจนต้องถือเก้าอี้ไว้เพื่อทรงตัว ความผิดพลาดหนึ่งครั้งนำไปสู่การทับซ้อนของความเจ็บปวดหลายชั้น เมียหลวงหายใจลึกๆแล้วพูดถึงอนาคตที่ต้องตัดสินใจอย่างระมัดระวัง คำว่าอนาคตก้องในหัวเขาเหมือนกระจกแตกที่ยังไม่สะเด็ดน้ำ เด็กชายมองไปรอบๆรู้สึกได้ถึงความเงียบที่หนักหน่วง หญิงสาวก้มหน้ารับรู้ว่าคำอธิบายไม่อาจลบความเจ็บปวดได้ทั้งหมด เขายืนมองทั้งสองคนเหมือนเห็นโครงร่างชีวิตใหม่ที่ค่อยๆปรากฏ เมียหลวงค่อยๆเรียกชื่อเด็กชายอีกครั้งด้วยความอ่อนโยน เด็กชายยื่นมือออกมาโดยไม่ลังเลแล้วจับมือเธอไว้แน่น สัมผัสเล็กๆนั้นเหมือนการประกาศบางอย่างที่ยังไม่อาจพูดออกมา เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในบ้านที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น มุมมองของเขาต่อทั้งชีวิตและบทบาทเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว แสงไฟค่อยๆอ่อนลงเมื่อคืนเริ่มล่วงเข้าสู่ช่วงดึกมากขึ้น เสียงภายนอกบ้านเงียบลงเหลือเพียงเสียงหายใจและกระดาษกระดิก เมียหลวงนั่งลงช้าๆแล้วยื่นมือมาหาเขาอย่างเงียบสงบ มือของเขาเย็นลงเมื่อสัมผัสกับมือเธอที่อบอุ่นและมั่นคง คำพูดสุดท้ายที่เธอพูดก่อนจะลุกขึ้นยังคงติดอยู่ในอากาศ คำพูดนั้นไม่ใช่คำตัดสินแต่เป็นคำเรียกร้องให้มีความจริงใจ เขาพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นคลายความอึดอัดไม่ได้ ความรู้สึกในอกยังคงตึงเครียดเหมือนลวดที่ถูกดึงแน่น ทุกคนในห้องต่างรู้สึกได้ว่าช่วงเวลานี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เมียหลวงส่งเด็กไปนอนบนโซฟาแล้วหาผ้าห่มให้เบาๆ หญิงสาวนั่งลงข้างๆเด็กชายรักษาระยะห่างแต่ไม่ทิ้งกัน เขาอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองไปยังมุมที่เขาเคยซ่อนไว้ มุมที่เมื่อก่อนเขาคิดว่าจะเป็นที่หลบภัยแต่ตอนนี้มันเป็นหลักฐาน เสียงนาฬิกาทำให้ทุกคนตระหนักถึงเวลาที่กำลังเดินไปข้างหน้า การตัดสินใจหนึ่งครั้งอาจต้องแลกด้วยหลายคืนที่ไม่อาจลืม เมียหลวงมองมาที่เขาอีกครั้งด้วยสายตาที่อ่อนลงเล็กน้อย ในสายตานั้นมีทั้งความเหนื่อยและความหวังที่ยังไม่ตาย เธอพูดว่าเราจะต้องจัดการทุกอย่างด้วยความยุติธรรม คำว่ายุติธรรมทำให้เขาสะดุ้งตามความหมายที่แฝงอยู่ เขารู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะไม่ง่ายและไม่สวยงาม แต่เขาก็รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเริ่มต้นบางอย่างใหม่ ทุกคนในห้องหลับตาลงชั่วขณะหนึ่งเพื่อรวบรวมแรงใจ เสียงลมหายใจช้าลงเป็นจังหวะเดียวกันเหมือนการปรับสภาพ นอกบ้านดาวกระพริบแสงเป็นจังหวะช้าๆเหมือนรอชมเหตุการณ์ ในใจของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกและความกลัวพร้อมกัน เขานั่งลงช้าๆข้างเมียหลวงและรู้สึกถึงน้ำหนักของการกระทำ คำถามที่ใหญ่ที่สุดยังก้องอยู่ในหูของเขาเหมือนไม่สิ้นสุด คำถามคือเขาจะกล้าพอจะเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมดหรือไม่ และเมื่อคำตอบนั้นถูกค้นพบทุกชีวิตในบ้านจะหวั่นไหวอย่างไร บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนที่แผ่กว้าง เขารู้สึกถึงการเริ่มต้นของการชำระและการให้อภัยที่อาจตามมา แต่ใจเขายังไม่พร้อมจะปิดประตูแห่งอดีตอย่างง่ายดาย ความเงียบค่อยๆกลายเป็นสิ่งที่หนักขึ้นในทุกวินาที ทุกคนยังคงรอคำพูดหนึ่งคำที่อาจเปลี่ยนทิศทางของชีวิตนี้ และเวลาจะยังเดินต่อไปพร้อมกับคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบประตูหน้าบ้านถูกเคาะอย่างไม่แน่นอนอีกครั้ง เสียงเคาะนั้นแตกต่างจากครั้งก่อนมันหนักกว่าและมีความแน่นอนในท่วงท่า ทุกคนในห้องเงียบจนได้ยินการหายใจของตัวเองชัดเจน เมียหลวงเดินไปยังประตูโดยไม่รีบเร่งแต่ฝีเท้าของเธอแข็งแรงแน่วแน่ เมื่อเปิดประตูเงาของคนส่งของปรากฏอยู่พร้อมซองจะน่าชัดเจน ซองเป็นซองจดหมายลงทะเบียนที่ฉีกไม่ขาดง่าย คนส่งของพูดคำเดียวว่ามีเอกสารที่ต้องมอบให้ผู้รับตามชื่อนี้ มือของเมียหลวงสั่นเล็กน้อยขณะรับซองจากคนแปลกหน้า กลิ่นหมึกพิมพ์และกระดาษใหม่ลอยมาเป็นเส้นบางๆเมื่อเธอฉีกซอง เขามองดูอย่างไม่กล้าขยับปากแห้งจนคำพูดขาดหาย ภายในซองมีจดหมายจากสำนักงานกฎหมายชื่อดังที่เธอเคยติดต่อเมื่อนานมาแล้ว ชื่อผู้ส่งทำให้ทุกคนหยุดชะงักในบรรยากาศชั่วครู่ ถึงคุณ ประโยคนั้นเริ่มต้นด้วยความเป็นทางการที่เย็นชา ต่อมากลายเป็นคำเรียกที่มีพลังมากกว่าที่เขาคิดไว้ จดหมายพูดถึงมรดกใบมอบอำนาจและคำสั่งสุดท้ายของบุคคลที่ล่วงลับ แต่สิ่งที่ทำให้เขาตะลึงคือเอกสารแนบอีกชุดหนึ่ง เอกสารนั้นเป็นผลการทดสอบทางชีวภาพและการยืนยันสถานะของสายเลือด หัวใจของเขาเหมือนถูกกำปั้นทุบจนเกือบหยุดเต้น เมียหลวงค่อยๆเปิดซองสำเนาที่แนบมาออกด้วยความระมัดระวัง แสงไฟตกลงบนตัวอักษรเล็กๆที่บอกความจริงอย่างชัดเจน เด็กชายตัวเล็กๆในบ้านนั้นมีความเกี่ยวพันกับเจ้าของสมบัติในระดับที่ไม่อาจปฏิเสธ คำว่า ย่าสายตรง ปรากฏอย่างหนักแน่นบนเอกสาร อากาศรอบตัวเหมือนถูกเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งบางๆ เขารู้สึกตัวเหมือนจมลงในทะเลของตัวเอง ความรู้สึกผิดความละอายและความหวังผสมกันจนยากจะแยก หญิงสาวที่มาเล่าวีรกรรมของตนเองจ้องมองเอกสารด้วยตาแดงฉ่ำ เด็กชายเกาะชายเสื้อของเธอแน่นแต่สายตายังคงสงสัยในผู้ใหญ่รอบตัว เมียหลวงค่อยๆยื่นเอกสารไปให้เขาอ่านด้วยมือที่ไม่สั่นมากนัก เขารับมาโดยไม่รู้ตัวใบกระดาษเย็นจนช็อกอยู่ใต้ฝ่ามือ สายตาของเขาลากผ่านคำคำเดียวแล้วกลับไปอีกครั้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า คำว่ามอบให้โดยชัดแจ้งทำให้ขอบโลกของเขาสั่นคลอน เสียงนาฬิกาตีหนึ่งครั้งทำให้วินาทีนั้นยืดตัวจนยาวราวกับนาที เขาพยายามนึกถึงคืนวันที่เขาทำการโอนแต่ความทรงจำกลับเหลวเป็นภาพพร่ามัว ในความมืดของความจำมีความเชื่อมโยงบางประการที่เขาเพิ่งเห็นชัด เมียหลวงถอนหายใจลึกๆแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่มีความหนักแน่น เธอถามว่าเหตุผลที่เขาทำสิ่งนั้นคืออะไร คำถามไม่ได้เรียกร้องการแก้ตัวแต่มันเรียกร้องความจริงเพียงข้อเดียว เขามองเธอดวงตาที่เต็มไปด้วยการแยกแยะทำให้เขาตระหนักถึงการก่อผลที่ใหญ่หลวง คำพูดของเขาขาดเป็นช่วงๆเมื่อเริ่มพยายามอธิบายอดีตที่เขาเก็บไว้ เขาพูดถึงความกลัวการหาเงินและความพยายามคงสถานะที่เขาไม่ภูมิใจ แต่คำพูดนั้นไม่อาจทำให้แผลที่เกิดขึ้นหายไปทันที เมียหลวงฟังทุกคำแล้วยังคงนิ่งเธอไม่ขัดแต่ความเงียบของเธอเป็นเสมือนเข็มทิ่มแทง ในช่วงเวลานั้นโทรศัพท์มือถือของเขาสั่นบนโต๊ะอย่างย้ำคิดย้ำทำ หน้าจอแสดงชื่อที่เขาไม่อยากเห็นนามของคนคนนั้นเรียกความทรงจำที่เจ็บปวด เขาไม่ยกมือถือขึ้นแต่เสียงสั่นของมันดังเป็นจังหวะรบกวนความนิ่ง ทุกคนในห้องมองไปยังโทรศัพท์ด้วยความตึงเครียด เมียหลวงยื่นมือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ววางมันไว้กลับหงายบนโต๊ะ เธอไม่กดรับแต่แค่ปล่อยให้เสียงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจังหวะเท่านั้น จากมุมหนึ่งของห้องเงาร่างหญิงสูงอายุปรากฏขึ้นช้าๆ เธอคือตัวละครที่ไม่เคยพูดมาก่อนในคืนนี้แต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยความรู้เดิม หญิงสูงอายุเดินเข้ามาใกล้ด้วยฝีเท้าที่ไม่รีบเร่ง มือของเธอพับพลังใจไว้ในกระเป๋าอย่างเงียบงัน เมื่อเธอพูดทุกคำเหมือนการบอกเล่าที่ลึกซึ้งกว่าเอกสารหลายหน้า เธอเล่าเรื่องราวของอดีตที่เขาเองไม่เคยเต็มใจฟัง เรื่องราวนั้นเกี่ยวกับการสัญญาการเสียสละและร่องรอยที่เวลาทิ้งไว้ คำพูดของเธอทำให้ความหมายของสมบัติเปลี่ยนไปอีกครั้ง เขารู้สึกได้ว่าความจริงกำลังกวัดแกว่งจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่ง เสียงจากข้างนอกเริ่มเพิ่มระดับความแน่นขึ้นอีกครั้ง มีเสียงคนพูดคุยกันเบาๆใกล้ประตูบ้านเหมือนไม่ใช่เหตุบังเอิญ เมียหลวงลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆแล้วเชิญทุกคนให้เข้าไปนั่งใกล้กัน การรวมตัวแบบนั้นทำให้บรรยากาศเข้มข้นขึ้นเป็นพิเศษ เขาพยายามเตรียมใจรับผลของการตัดสินใจที่จะต้องมาถึง แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะถูกพูดจบเสียงเคาะที่หนักแน่นยิ่งกว่าดังขึ้นจากด้านนอก ประตูหน้าบ้านปิดลงชั่วคราวเหมือนเวลาถูกกดให้หยุดนิ่ง ทุกคนเงียบจนได้ยินเสียงการหอบหายใจของเด็กชายชัดเจน การเปิดประตูครั้งต่อไปจะนำสิ่งที่ไม่คาดฝันเข้ามาหรือไม่ และคำตอบที่ถูกซุกซ่อนอยู่ในเอกสารจะกลายเป็นสะพานหรือกำแพง ทุกคนรอพร้อมสำหรับการเปิดเผยที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าชีวิตนี้ต่อไปเสียงเคาะหนักแน่นที่ประตูหยุดลงอย่างชัดเจน เมียหลวงยืนอยู่หน้าประตูหยาดฝนเริ่มตกลงมาจากฟ้าด้านนอกเบาๆ เธอเปิดประตูอย่างช้าๆเห็นกลุ่มคนเล็กๆยืนรวมกันอยู่ด้วยสีหน้าจริงจัง หนึ่งในนั้นเป็นชายกลางคนที่เธอรู้จักดีในฐานะเพื่อนเก่าและตัวแทนจากสำนักงานกฎหมาย ในมือของเขามีซองเอกสารอีกฉบับหนักกว่าที่เปิดไปแล้วภายในบ้าน ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เต็มไปด้วยความเป็นทางการ เขาอธิบายว่ามีคำสั่งศาลและข้อเสนอการเยียวยาที่ต้องดำเนินการทันที คำพูดของเขาไม่ใช่คำลงโทษที่รุนแรงแต่เป็นการเรียงลำดับของความรับผิดชอบและความยุติธรรม ฝนหยดลงที่ชายคอกไม้หน้าบ้านเป็นจังหวะช้าทำให้ทุกคำมีความหมายชัดเจนขึ้น เธอฟังอย่างตั้งใจแล้วพยักหน้าอย่างเงียบๆทุกคนถูกเชิญให้มานั่งรอบโต๊ะไม้เก่าในห้องรับแขก แสงโคมส่องหน้าพวกเขาทำให้เงาตกกระทบบนโต๊ะเป็นลวดลาย ชายเจ้าของเอกสารยกถุงผ้าออกจากกระเป๋าและวางแผนการชัดเจนแก่ผู้ร่วมวง เขากล่าวถึงการโอนคืนสมบัติไปยังผู้ที่มีสิทธิ์จริง การจัดตั้งมูลนิธิเล็กๆเพื่อดูแลเด็กชายและหญิงสาวให้มีที่พึ่งพิงชั่วคราว และการวางแผนให้สามีร่วมรับผิดชอบโดยมีการกำกับดูแลจากชุมชนและกฎหมาย คำพูดฟังตรงไปตรงมาแต่ไม่แข็งกระด้าง เมียหลวงมองดูหน้าพวกเขาทีละคนก่อนจะหันมองไปยังเขา สายตาของเธอยากให้เขาเป็นฝ่ายพูดและยอมรับความจริงโดยเต็มใจ เขาสูดหายใจลึกๆจนเสียงกลืนนั้นเหมือนการปล่อยของหนักออกจากอก เขาพูดคำสัตย์ที่ไม่ใช่คำแก้ตัวแต่เป็นคำยอมรับถึงความผิดพลาดทั้งหมด คำกล่าวเหล่านั้นออกมาช้าและชัดเจนต่อหน้าเพื่อนบ้านและหลักฐานที่วางอยู่บนโต๊ะ เขายอมรับว่าการกระทำของเขาเป็นการละเมิดความไว้ใจและมีผลกระทบต่อหลายชีวิต คำพูดนั้นเหมือนการตัดเชือกที่ผูกไว้รอบอกเขามานาน เมียหลวงเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลอย่างเงียบๆแต่เธอไม่พูดคำประณาม เธอเลือกที่จะถามว่าเขาต้องการแก้ไขอย่างไรบ้าง คำถามนั้นเปิดโอกาสให้เขาจัดการมากกว่าการถูกตัดสินเพียงอย่างเดียว เขาพูดถึงแผนการคืนของคืนทุนที่ได้ใช้ไปและการเข้าร่วมโครงการกู้คืนชีวิตของเด็กและแม่ เขายอมรับหน้าที่ในการทำงานหาเงินคืนโดยไม่ขอให้อภัยในทันที เพื่อนบ้านบางคนสบตากันด้วยความหนักแน่นบางคนยังคงสงสัย หญิงสูงอายุยืนนิ่งแล้วกล่าวว่าความยุติธรรมต้องมีทั้งการชดใช้และการเรียนรู้ คำพูดของเธอทำให้บรรยากาศในห้องนุ่มขึ้นเป็นครั้งแรก หญิงสาวผู้มาอาศัยพยักหน้าแล้วเล่าเสียงสั้นๆว่าเธอต้องการที่ปลอดภัยสำหรับเด็กก่อน เด็กชายหลับอยู่บนโซฟาใบหน้าจิ้มลิ้มติดกับผ้าห่ม เมียหลวงลุกขึ้นเธอเดินไปยังโซฟาแล้วห่มผ้าให้แน่นขึ้นอย่างอ่อนโยน การกระทำเดียวเล็กๆนั้นทำให้ความตึงเครียดลดลงบ้างเป็นครั้งแรก ชายที่เป็นตัวแทนกฎหมายวางเอกสารเอกฉันท์ให้ทุกคนลงชื่อ เอกสารนั้นกำหนดกรอบเวลาเงื่อนไขการคืนและแผนการดูแลเด็กอย่างชัดเจน เขาลงชื่อด้วยมือที่ยังสั่นแต่หนักแน่นกว่าเดิม เมียหลวงลงชื่อโดยไม่รีรอพร้อมด้วยเสียงถอนหายใจลึก หญิงสาวผู้มาขอพึ่งพิงก็เซ็นด้วยน้ำตาแห่งความโล่งใจผสมความกลัว เมื่อกระดาษถูกวางลงบนโต๊ะก็เหมือนปีกรนของความไม่แน่นอนถูกพับลงทีละชั้น ฝนหยุดต้นไม้ด้านนอกรับหยดน้ำที่ตกลงมาจากใบแล้วส่องประกาย แสงจากโคมแผ่วลงเหมือนคืนกำลังจะผ่านไปสู่วันใหม่ เมียหลวงจับมือเขาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่มีทั้งความเจ็บปวดและความมั่นคง เธอกล่าวว่าเธอจะรับผิดชอบร่วมกันไม่ใช่เพียงเพราะเอกสารแต่เพราะเด็กต้องการบ้าน คำพูดนั้นทำให้เขาเห็นความหวังที่เล็กๆปรากฏขึ้นกลางความอับจน เขารู้สึกถึงการเริ่มต้นของการชำระและการทำงานเพื่อคืนความถูกต้อง คืนวันนั้นพวกเขาตกลงกันเรื่องการแบ่งเวลาการเงินและข้อกำหนดการเข้ารับการบำบัดสำหรับเขา การยอมรับความจริงเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุด หลังจากการลงนามทุกคนยืนขึ้นและเคลื่อนตัวช้าๆออกไปจากห้อง บ้างเดินไปหยิบผ้าเช็ดหน้าบ้างลูบหัวเด็กชายเบาๆก่อนจะจากไป ความเงียบในบ้านกลับกลายเป็นความสงบที่หนักแน่นไม่วุ่นวายอีกต่อไป เขาและเมียหลวงนั่งเงียบๆหน้ากันไม้โต๊ะสะท้อนแสงนวลจากโคมไฟ ทั้งคู่รู้สึกได้ว่ามีงานต้องทำมากมายแต่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เธอพูดถึงการจัดบ้านการติดต่อผู้เชี่ยวชาญและการสอนเด็กให้รู้จักความปลอดภัย เขาสัญญาว่าจะทำงานรับผิดชอบทั้งหมดโดยไม่ขาดตกบกพร่อง คำสัญญานั้นไม่ได้ทำให้ความเสียใจหายไปแต่เป็นหลักฐานของการปรับเปลี่ยน ในคืนเงียบๆนั้นทั้งสองยอมให้ตัวเองร้องไห้ออกมาเป็นครั้งแรก น้ำตาไม่ได้เป็นเครื่องมือของการลงโทษแต่เป็นการปลดปล่อยของน้ำหนักใจ เมื่อเช้ามาถึงแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านผ้าม่านทำให้ฝุ่นละอองลอยระยิบเหมือนดาวเล็กๆเด็กชายตื่นขึ้นมากินข้าวเช้ากับผู้คนที่ดูแลเขาอย่างอบอุ่น หญิงสาวยิ้มบางๆขณะหั่นขนมปังท่าทางเธอมีความหวังมากขึ้นจากเมื่อคืน เขาช่วยเตรียมอาหารอย่างขมขื่นและขยันขันแข็งเพื่อชดเชยสิ่งที่ทำไป เมียหลวงยืนดูแลเด็กชายอย่างเป็นธรรมดาแต่ในสายตาของเธอมีความแน่วแน่ เรื่องราวไม่ได้จบลงด้วยความสมหวังทั้งหมดแต่มีการเริ่มต้นใหม่ที่จริงจัง ชุมชนเข้ามามีบทบาทในการตรวจสอบการปฏิบัติและให้การสนับสนุน เขาเข้าร่วมการบำบัดและกลุ่มสนับสนุนเพื่อเข้าใจสาเหตุและไม่ให้ผิดซ้ำอีก คนที่เคยแสดงความไม่พอใจเริ่มเห็นความพยายามของเขาทีละน้อย การคืนสมบัติอย่างเป็นทางการกลายเป็นพิธีเล็กๆที่มีคำพูดสั้นๆแต่จริงใจ เมียหลวงยืนอยู่ข้างๆขณะทำพิธีเหมือนเป็นพยานการเริ่มต้นใหม่ที่ละเอียดอ่อน เด็กชายได้รับการดูแลจากครอบครัวขยายในขณะที่มีการจัดตั้งมูลนิธิช่วยเหลือชั่วคราว ชีวิตใหม่ของเด็กไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่เต็มไปด้วยความปลอดภัยและการดูแลที่จริงจัง เวลาผ่านไปเป็นสัปดาห์และเดือนการซ่อมแซมความสัมพันธ์ต้องการความอดทนยิ่งกว่าเดิม เขาทำงานทุกวันเรียนรู้การยอมรับและการใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เอาเปรียบผู้อื่น เมียหลวงยังคงอยู่แต่เส้นทางของพวกเขาเปลี่ยนไปจากคำสัญญาที่เคยแลกเปลี่ยนด้วยความลับ บางวันมีความเงียบที่เต็มไปด้วยความเข้าใจบางวันมีการทะเลาะที่จบลงด้วยการปรับความเข้าใจ หญิงสาวและเด็กชายได้รับการสนับสนุนที่ควรจะได้รับมาตั้งแต่แรก บ้านหลังเก่าค่อยๆเปลี่ยนเป็นที่ที่ไม่เพียงแต่เก็บข้าวของแต่เก็บความจริงใจและการแก้ไข ในค่ำคืนหนึ่งเมียหลวงนั่งที่ม้านั่งหน้าบ้านมองไปยังท้องฟ้าที่ไม่มีฝน เขามายืนเคียงข้างเงียบแต่ไม่ไกลกันเหมือนคนที่ผ่านความทุกข์ร่วมกันมา เด็กชายวิ่งผ่านมาแล้วหยุดยืนมองทั้งสองด้วยดวงตาที่ซื่อใส เขาทอดสายตามองเด็กชายเห็นอนาคตที่ต้องรับผิดชอบอย่างหนักแน่น เมียหลวงยิ้มเล็กๆแล้วพูดว่าเรายังมีเวลาให้กันและให้เด็ก คำพูดนั้นไม่ได้หมายถึงการลืมความผิดแต่หมายถึงการเลือกที่จะเดินหน้าด้วยความรับผิดชอบ เขาพยักหน้าอย่างช้าๆแล้วทั้งสามคนเดินกลับเข้าไปในบ้านด้วยกัน แสงไฟอ่อนๆในบ้านเปล่งประกายอบอุ่นเหมือนคำสัญญาที่ถูกทำใหม่ เรื่องราวจบลงด้วยการรับรู้ความจริงการชดใช้และการเริ่มต้นที่ชัดเจน ชีวิตยังคงเดินต่อไปแต่ร่องรอยแห่งอดีตจะคอยเตือนให้ทุกคนรักษาความยุติธรรมและเมตตา